คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของดาราดังนะคะอย่างหมากปริญกันค่ะโดยก็นี่แหละคุณผู้ชมล่าสุดเจ้าตัวได้มีการออกมาพูดแล้วนะคะถึงเรื่องราวประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทางด้านฝ่ายหญิงนะคะอย่างณิชาณัฏฐณิชาได้ซับหน้านะคะให้กับหมากปริญในงานเปิดตัวซีรีส์ค่ะจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าไม่ให้เกียรตินั่นเองคุณผู้ชมโดยนะคะหมากปริญค่ะคุณผู้ชมได้ไปออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งพร้อมกับมีการออกมาเปิดใจนะคะถึงประเด็นดราม่าที่ผ่านมานี้โดยค่ะทางด้านของหมากปริญนะคะก็ได้เผยว่าเห็นข่าวแล้วจริงๆนะคะส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยสงสารแล้วก็ขอโทษณิชาด้วยนะคะจริงๆเนี่ยไม่ได้ ดี เอ็ม นะคะส่งไปบอกก็ขอโทษณิชาด้วยที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เห็นนะคะว่าผมบู๊เสร็จผมต้องนั่งสัมภาษณ์ต่อแล้วเหงื่อเนี่ยมันไหลจริงๆผมรู้สึกว่าตรงนี้นะคะก็คือหน้าผากนี่แหละคุณผู้ชมมันไม่โอเคนะคะซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าผมพี่หมากผมก็ไม่เห็นไงผมก็เลยหันไปให้น้องดูแล้วมันก็เป็นจังหวะนั้นพอดีนะคะที่ช่วยทำให้หน่อยเท่านั้นเองค่ะนอกจากนี้หมากปริญก็ได้เผยต่อด้วยเหมือนกันนะคะว่าตอนนั้นบนเวทีมันเริ่มพูดไปแล้วแล้วเหงื่อเนี่ยกำลังไหลเราใส่เสื้อหนังอยู่นะคะก็บอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยที่น้องต้องมาตอบคำถามอะไรแบบนี้ซึ่งก็มีการถามต่อค่ะคุณผู้ชมว่าตอนที่เห็นข่าวเนี่ยตกใจไหมนะคะหนุ่มหมากก็บอกว่าไม่ได้ตกใจอะไรเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเรารู้ทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมเนี่ยเชื่อนะคะว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นรู้นะคะว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยได้เพราะว่ากล้องเนี่ยรันไปแล้วพิธีกรสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะจังหวะที่ผู้กำกับพูดผมก็หันมาให้น้องช่วยด้วยเรามองไม่เห็นรอบหน้าต้องระวังนะคะเรียกขอทิชชู่ครับทิชชู่อย่างนี้เลยและนี่นะคะก็คือสิ่งที่ทางด้านของหมากปริญคุณผู้ชมคะได้มีการออกมาเปิดใจไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องราวนะคะที่หมากกับณิชาไปงานเปิดตัวซีรีส์คุณผู้ชมและก็มีภาพออกมานะคะว่าณิชาได้ซับเหงื่อให้กับหมากปริญเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรคุณผู้ชมคะเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานนะคะที่อยู่ด้วยกันนะตอนนั้นต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ทำกลาง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายทั้งบอกนะคะว่าเขานับถือเป็นเพื่อนพี่น้องในวงการกันไหมล่ะโลกไปถึงไหนแล้วนะคะยังมานั่งดราม่ากับเรื่องแค่นี้อีกโอ้ยเนาะบางก็มีการบอกต่อนะคะว่าดราม่าอะไรก่อนแค่ซับเหงื่อนะคะช่วยเหลือกันนิดหน่อยจะเป็นไรคนนี้ก็นะคะเรามองเป็นน้องสาวกับพี่ชายนะดูแล้วไม่มีอะไรเลยทำไมจะต้องดราม่ากันและก็ยังคงมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์จากชาวเน็ตคุณผู้ชมภายหลังจากที่หมากปริญนะคะออกมาเคลียร์ถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนี้ตอนนี้แหละคุณผู้ชมค่ะเอาจริงๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยแหละค่ะ